ชื่อหนึ่งพยางค์น่ารักเก๋ๆเท่ๆ EP 2 ส่วนอันนี้ EP ที่ 1 มีน้องๆคอมเมนต์มาบอกว่า ชื่อเนยซ้ำนะพี่เอ ขอเติมการันลงไปเป็นเนแล้วกันเนาะ ส่วน EP ที่ 2 ก็จะเป็นชื่อที่น้องๆแนะนำเข้ามา จะโดนชื่อใครบ้างมาดูกัน ชื่อแรกเลย เดีย เจ บอส พิม หมวย ซัน ต่อไปก็แยม เฟิร์ส ไมล์ แอร์ ฟาร์ม ชื่อนี้ก็เพราะดีนะ พลาว วิว เพชร จูน กัน พัน ต่อไปก็นิว เฟรช เก่ง หนึ่ง มิกซ์ แก้ม ครีม ฟาง แพรว ปาล์ม ปริม เพลง บิ๊ก พีท เจน เอ็ม ตรีม แต่ กรีน เป้ เกต บอม ปลาย ต่อไปก็เนท เกล เป๊ป นิก ป๊อป ก้าว พีม วิน ปอ แชมป์ โอ๊ต แอม ต่อไปก็ท็อป แอน ปุน มิว เอิร์ธ แล้วก็ไบรท์ ยังมีอีกมากมายหลากหลายเลยล่ะ ไหนโดนชื่อใครบ้างเอ่ย คอมเมนต์มาทักทายกันบ้างนะ